ตับตับ ตับรอรอรอนะผมรอครับเออตับตบเข้าไปครับผมเบรกเข้าไปฮะขี้มูกพ่นตบตับตับหายนะครับ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในโหมด Ability Draft นะครับผมอันนี้เป็นคลิปไฮไลท์นะครับผมเกมที่เล่นมานะครับผมโดย Kamonway Earth Spirit นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผม skill ที่เราได้มานะครับผมก็จะเป็นนี่ฮะ skill หนึ่งของ Bristleback นะครับผมแล้วก็มา combo กับตัว Warpath นะครับผมแล้วก็มี Empower ด้วยนะครับผมสิ่งที่คิดไว้นะครับผมเราจะเป็น ร่างจำแลงของตีนี่นะครับผมจากวิญญาณหินจะกลายเป็น Stone Boy ที่แข็งแกร่งนะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องเอาชีวิตรอดจากเลนนี้ไปได้ก่อนนะครับผมเลนนี้มีแม็กนัทที่มี Whirling Death นะครับผม กับกับทิกชี่ที่มี Chilling Touch นะครับผมบอกเลยว่าการเอาชีวิตรอดจากเลนนี้นะครับ แค่ปะทะกันเนี่ยเราก็แพ้เรื่องสกง skill อะไรแล้วฮะ อ่าอันนี้เป็นการซ้อมนะครับผม Snapfire เขาซ้อม Blast Off สักเล็กน้อย ซึ่งดูจากทรงแล้วนะครับเลนเรามันไม่ค่อยน่าอยู่เลย save lane ที่ไม่ safe นะครับดังนั้น ก็เลยต้องกด Empower เข้าป่านะครับผมดูจากทรงเกมนี้แล้วน่าจะฟาร์มเลนไม่ได้นะครับผมผมเลยกด Empower มาก่อนเลยกะว่าอัพ Empower เต็มเอาไว้ฟาร์มป่าอยู่ป่ากันยาวๆนะครับทุดงกันเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อ Snapfire สู้ชีวิตนะครับผมแต่ชีวิตสู้กลับนะครับผม เรียกว่าเลนบนนี้คิดได้เลยว่าเลนระเบิดนะครับอยู่กันไม่ได้ทั้งสองตัวนะครับผม skill เรามันไม่ค่อยเหมาะกับการตอดเลนเท่าไหร่นะฮะ ดังนั้นนี่เรียกได้ว่าเลนแตกนะครับผมเราก็เนี่ยนะฮะ
Dire's top tower is under attack.
อาศัยเอา creep มาพูบ้างเอาชีวิตรอดไปวันๆนะครับเอาละครับผมหลังจากเลเวล
Attack. Dire's top tower is under attack.
หกนะครับผมเราก็จะมี Warpath แล้วนะฮะซึ่ง Warpath เนี่ยมันจะเอามา combo กับไอ้ตัว skill หนึ่งที่มันพ่นขี้มูกได้นะครับผมซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยมันใช้ เอช พี แค่สิบสองหน่วยนะผม แล้วมันมี cooldown แค่มา หนึ่งจุดแปด วิแค่นั้นเองครับผมเรียกว่าปั๊ม stack Warpath รัวๆนะ
Dire's top tower is under attack.
ครับ ผม จังหวะนี้นะครับผมก็ฟาร์มต่อนะครับผมเพราะว่าเราออกไปแล้วก็แตกนะครับผมดูจากสภาพของแล้วสิฮะมีแค่ Protect หนึ่งอันโง่ๆนะครับผมกับ
Dire's top tower has fallen.
Bracer นะฮะ เอาอะไรไปสู้กับพี่นี่ครับผม แม็กนัทแม่งของอย่างเข้มนะครับผมดูมี Reverse มี Whirling Death ด้วยนะครับผมเข้าไปก็ตายแน่ๆนะผมดังนั้นช่วงนี้ก็แนะนำว่าฟาร์มสิครับผมรออะไรนะฮะคนอื่นจะเอายังไงไม่รู้นะผมรู้แต่ว่า Earth Spirit ตัวนี้แม่งฟาร์มอย่างเดียวนะครับผมเขาสั่งมาฟาร์มนะฮะ เราไม่เกิดนี่เราก็อยู่ไม่ได้นะผมดู skill เราสิครับผมช่วยอะไรทีไม่ได้นั้นนะ ครับผมเป็น
Dire's top tower is under attack.
skill นี่เรียกว่า ซับตัวเองเท่านั้นนะนะฮะดังนั้นจังหวะนี้นะครับผมเราไม่เคยยอมใครนะฮะตบเข้าไปดิครับผม Warpath ปั๊มมาสาม stack นะครับผมตบเข้าไปฮะ มีระเบิดทิกชี่ก็
Dire's middle tower is under attack.
ไม่กลัวนะครับผมเพราะเรามีผ้าคลุมกันเวทแล้วนั่นเองนะฮะ เอาละครับหลังจากความพยายามกว่าเกือบเกือบยี่สิบนาทีของเรานะครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็ได้ตัวคทาฟ้ามาแล้วนะครับผมคทาฟ้าเนี่ยจะทำให้คทาฟ้าเนี่ยจะทำให้ skill พ่นน้ำมูกนะครับผมกลายเป็น skill เอ แอล อี ก็คือไม่ต้องเล็งเป้า
Radiant's middle tower is under attack.
แล้ว ก็กดกดกดไปเลยนะฮะ แต่ปรากฏว่าชีวิตยังสู้กลับอยู่นะครับผม ฟาร์มมาอย่างนาน เจอ stun เจอฉีดจบเลยนะครับผม ดังนั้นนะฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
เราต้อง เปลี่ยนตอนแรกว่าจะออกตัว บัตรทอนนะครับผมทรงนี้ออกบัตรทอนไม่ได้แล้วล่ะต้องออก Black King Bar ก่อนนะครับไม่งั้นไม่ได้ตีแน่นอนอ่ะ ตีแรงเท่าไหนแต่ถ้าไม่ได้ตีมันก็ไร้ประโยชน์นะฮะดังนั้นเป้าหมายต่อไปเราคือ Black King Bar นั่นเองนะครับ ส่วน ทีมก็
Radiant's middle tower is under attack.
ช่วยกันยื้อไป ก่อนนะยังไม่ไหวยังไม่ไหวจังหวะนี้นะฮะขอฟาร์มก่อนจังหวะที่คนอื่นเขากำลังนัวๆอยู่ตรงป้อมกลางนะครับผมเราก็แอบมาหลอยป้อม ล่างนะฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ด้วยความที่เราตีแรงอยู่แล้วนะครับผมยิ่งเจอกับป้อม ยิ่งไม่กลัวใครนะครับผมเพราะป้อมมันไม่สู้เรานะฮะแต่คนสู้เรานะฮะ
Radiant's bottom tower has fallen.
ตรงนี้เขานัวๆอยู่เราก็เข้ามาสักหน่อยนึงนะฮะ เอาละครับผมปั๊บตรงนี้เดินเดินเดินเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวโดน stun นะผมต้องล็อกหลบมานิดนึงนะฮะ เอาละครับปั๊ม stack Empower มาแล้ว Timber Chain Timber Chain ไปติดป่าอย่างนี้ ไม่เป็นไรนะครับผมชีวิตยังสู้อยู่เรายังวิ่งเร็วอยู่ตบเข้าไปครับผมตบตับตับโดน reverse โดนล็อกนะผมดูฮะชีวิตมันยังต้องสู้ต่อไปนะครับผม เข้ามาฮะตับตับเอาล่วงไปแล้วหนึ่งนะครับผม อ่าจะเจอกับคลินนะครับผมแต่คลินก็ wind walk นะครับผมดัดไม่มีนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับลงไปตบกับเขานะปับปับปับโดนบัตรทอนนะผมจากคลินนะฮะ แล้วก็ยืนนิ่งให้เขา stun นะผมโดนล็อกขาจบเลยนะ ชีวิตทีมเรายังต้องสู้อยู่นะผม อันนี้ช่วยอะไรไม่ได้ครับผมดูดเลือดดูด เอช พี slow ไปก่อน และดูจากทรงแล้วมันก็ไม่น่ารอดอีกตัวหนึ่งก็ เอ เอ นะผม เจออมนี้วิ่งไล่แบบนี้แตกแน่นอนนะฮะ Black King Bar กำลังมานะครับผมตอนนี้ Black King Bar มาแล้วเมื่อกี้ fight เมื่อกี้ Black King Bar ยังวิ่งมาไม่ทันนะฮะเพิ่งได้ scroll Black King Bar ตอนกำลัง fight พอดีเลย ไม่เป็นไรเอานี้เอาใหม่นะผม มาแล้วนะผม Black King Bar ตับตับ
Dire's structures are fortified.
ตับ โอ้สามทีหายนะครับผม Warpath แปด stack นะฮะ attack บวกห้าร้อยห้านะฮะห้าร้อยสิบห้านะผมอย่างกับเปิด God Strength มานะครับ อ่าแล้วเราก็
Dire's top tower is under attack.
เคลื่อนที่เร็วขึ้น ด้วย Timber Chain นะครับผมก็ถือว่า โชคดีนะมี skill เคลื่อนที่เร็วนะผมไม่งั้นตัวนี้โดนโยกหัวแตกแน่นอนนะครับ นะครับแล้วคลินก็ยังล่าทีมเราอย่างเมามันนะผม Snapfire ออก halberd ไปช่วยนะผมสามารถเอาชีวิตรอดมาได้นะครับผมเราก็พร้อมทิปป้าบเข้าไปครับผมตับ โดน root ครับผมโดน root Black King Bar ยัง cooldown อยู่นะผมทำอะไรไม่ได้นะ ตบตบเข้าไปหนึ่งทีหาย รวบแล้วยังไงรวบแล้วยังไงรวบแล้วไม่หนีไม่หนีโดน โดน Black King Bar เหรอ Black King Bar เหรอเอา attack ตบเข้าดิครับสโตนบอยเราไม่เคยกลัวใครตบตับเข้าไปนะฮะล่วงนะครับ มีทันเข้าข้างหลังนะผมอ่าฆ่า เพื่อนเราไปได้แล้ว
Dire's middle tower is under attack.
นะครับ บอกเลยว่าคลินฆ่ายากเพราะเราไม่ได้ไม่ได้พกดัดเท่าไหร่อ่ะโอ้โหสามทีขอสามที เน้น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 เลย อ่าตบไปครับผมบาร์ออฟไปแต่คลินหายไปแล้วนะครับผมก็รอดตัวไปนะคลินครับตอนนี้เราเหลือกันอยู่สี่คนนะครับผม ตบเข้าไปครับตบเข้าไปครับ Black King Bar ตบหวดหวดหวดสามที ปับปับโอมิไนนี่ถึกมากนะผมโอมิไนมันมีนี่ครับผม Eternal Shout แล้วก็คาฟ้ายังถึก อะไรไม่รู้อ่ะขอแค่ Earth Spirit ตัวนี้ได้ตีอ่ะ ขนาด mana พันสองเนี่ยกดขี้มูกทีเดียวยี่สิบสี่นี่แป๊บแป๊บหมดแป๊บแป๊บหมดนะฮะ มาถึงตรงนี้เราเป็น Shadow Blade แล้วนะครับผมจะได้เนียนเข้าไปตบคนข้างหลังได้แบบสบายใจนะผมอย่างน้อยขอตกสักสองสามทีก่อนนะฮะก่อนมันจะหนีนะผม อ่าจังหวะนี้ให้ Snapfire ล่อไปก่อนนะครับผม ปึ๊บเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆมานะฮะหนึ่งตัวนี่ไงล่ะ รอรอรอนะผมรอครับเออตบเข้าไปครับผมเบรกเข้าไปฮะขี้มูกป้นตบตับตับหายนะครับอย่าให้พี่ได้ตีนะครับ พี่ได้ตีพี่โหดมากนะเชื่อพี่โดนโยกพี่ก็แตกนะฮะก็เขานัวๆอยู่ข้างบนประมาณสามตัวนะผมเราก็กะว่ามาตีชิวๆนะฮะ รีบเข้าไปนะผมปรากฏว่าจะมีเท็กซี่เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะผม ตับเข้าไปหนึ่งสอง อึ๊สองอึ๊สตายนะผมเลือดเราแม่งโคตรน้อยนะ ฝั่งนู้นมีบัตรทอนสองตัวแล้วอ่ะมีคลินกับตัวทิกชี่นะฮะและตรงนี้นะผมเขาตามมาแก้แค้นนะฮะ ซึ่งดูจากเลือดเราแล้วนะครับผม แป๊บหนึ่งนะฮะขอขอวินวอล์กหน่อย หาตัวไม่เจอตบตบชีวิตมันต้องสู้คนสู้ชีวิต อ่า ตบได้หนึ่งตัวแต่ก็โดนเอ่อ Finger of Death ฉีดตายไปนะครับผมแล้วก็ Snapfire เอาชีวิตรอดไปได้นะฮะตอนนี้ไอเทมของเรานะครับผมก็มี Assault Cuirass เพิ่มขึ้นมานะครับผมตรงนี้ตรงกลางนะครับผมเหมือน Bristleback กำลังจะโดนนะฮะ Bristleback เนี่ยมีตัว skill สลัดหนามเอ้ยมี skill หลังหนามของตัวเองนะครับผมไม่เป็นไรเรามาช่วยแล้วนะฮะ Black King Bar Black King Bar ต้องตบต้องตบไอ้ครบไอ้ครบวิเอ้าทำไมไม่ตี โอ้โหโดน root นะผมฝั่งนู้นเอดิดดิดเยอะมากนะฮะ จังหวะนี้ต้องถอยไว้ก่อนนะผมแล้วเราก็นึกได้ว่าเรามี Timber Chain อยู่สามารถตัดต้นไม้ออกไปได้นะครับ ล็อกหลบไปก่อนล็อกหลบไปก่อนนะผม เอ้าแล้วก็โดนรวบตรงนี้ซะอย่างนั้นนะผมเหมือนเราเนี่ยจะโดนทุกอย่างที่เป็น skill หยุดทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะ ขอตบหน่อยขอถูหน่อยถูสักนิดนึงที่ไปพันสี่ อ่ามาสิ Timber Chain Timber Chain เอาหาย ไม่เป็นไรนะผมตายนะครับผมโดนเอยัด skill ใส่ บอกเลยเรื่องตบป้อมเราถนัดมากนะฮะ ตบคนอาจจะหนีเก่งนะครับผมฝั่งนู้นหนีเก่งมากนะฮะ แต่เรื่องตบป้อมนี่ป้อมไม่หนีเราเราชอบนะฮะ โอเคโอ้โหฮะ stack แปด stack มี Assault มี Empower นะครับผม ร้อยเก้าสิบสี่ บวกเมื่อกี้บวกประมาณห้าร้อยได้นะฮะและตอนนี้เหมือนเน็ตผมกำลังกระตุกนะครับผมแล้วก็หลุดไปแล้วนะฮะ
Radiant's top tower has fallen.
เพื่อนบอกเองหลุดจังหวะขึ้นบ้านเลยนะ จังหวะนรกจัดๆนะฮะก็ตอนนี้เขาแตกแหลกบนไปแล้วนะครับผมเหมือนตรงนี้มีคนอ้อมมานะครับผมเห็นแวบๆนี่ แม็กนัทแม็กนัทขอตบหน่อย Black King Bar เหรอ อ่า Black King Bar ไล่ไปที่เกียจไล่นะผมเอาตัวที่ตีได้ก่อนนะผม สองทีนะผมหายนะฮะ โอ้ Timber Chain มาแล้วตบตบตบ หายไปแล้วนะครับผมสล็อตเต็มนะ จะพกดัดก็ไม่ได้นะครับผม อะไรขึ้นบ้านไป ตบเข้าไปครับ ประมาณสิบทีนะครับผมป้อมน่าจะละลายนะฮะ โอ้โหตบเข้าไปครับผม โดนรวบ ก่อนรวบเราตีคลิ้นตายไปแล้วนะฮะ ดูฝั่งนู้นน่ะ skill ดิสเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับผม เราแข็งแกร่งพอที่จะค้ำยันทีมได้แล้วนะฮะตอนนี้ ได้เวลาขึ้นป้อมกลางนะผมตบเข้าไปครับตบเข้าไปครับ
Radiant's middle tower is under attack.
ตบเข้าไปครับ ป้อมป้อมนี่ป้อมหรือเต้าหู้ ตบยับยับ
Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle barracks are under attack.
ปั๊มไม่ทัน มานามีไม่พอใช้นะฮะ กดรัวๆเลย
Radiant's middle barracks, Radiant's middle barracks has fallen.
เรียบร้อยนะ ผม mega creep นะฮะตอนนี้นะผมไปเอา
The Dire
Aegis มาแล้วนะผมมี Satanic เพิ่มมามี gem แล้วนะครับถอดบูทเก็บไว้ก่อนนะผมจังหวะนี้ครับผมตบเข้าไปฮะ
Radiant's ancient is under attack.
และเราก็เสีย Aegis ไปนะครับผมโดน Finger of Death Finger of Death เขาแบบ stack เขาเยอะมากเลยนะสิบเอ็ด stack อะ
Radiant's ancient is under attack.
โดนทีพันกว่าๆนะ
Radiant structures are fortified.
เราก็ไม่สนแล้วตอนนี้นะครับผม เน้นตีบ้านแล้วฮะอยากนอนนะครับผม
Radiant's ancient is under attack.
เจ็ด stack นะครับผมห้าร้อยกว่าๆก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ
Dire victory.
Kamonway Ability Draft กับ Earth Spirit นะครับผมมี Empower Warpath นะครับผม combo ครบถึงอกถึงใจแน่นอนนะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ